บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ ป้าส้มลุงขวัญพามาเที่ยวป่าชายเลน อืม ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเที่ยงๆค่ะ ร้อนมากเลยแต่ว่า บรรยากาศดีดีมองไปทางไหนมีแต่สีเขียว พาสวป้าแป๊ดมาเดินชมค่ะ ป้าแป๊ดก็ชอบเที่ยวไปในธรรมชาติ สดชื่น พาป้าไปเที่ยว รับบรรยากาศรับอากาศสดชื่น เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินเที่ยวกัน อุ๊ยสวยป้าแป๊ดดอกอะไรคะ สวยสวยสวย สวยมากเลยค่ะ มันเหมือนรักแรกพบเลยเนาะ
ใช่
คล้ายๆค่ะ เป็นพวกไม้ชายเลนป่าโกงกาง สวยมากเลย ดูสิดอกแดงๆ แล้วมันก็ไปอยู่ข้างล่างเนาะ ทำไมมันไม่มาบานอยู่ข้างบน เนี่ยข้างบนยังไม่ค่อยมีดอกเลย แต่ข้างล่าง อ่ะ เดินกันต่อค่ะ ฟ้าใสใส ฟ้าใสๆอย่างเงี้ยคือแดดร้อนค่ะทุกคน อ๋อ นี่ไงชื่อมันพี่แป๊ด ฝาดดอกขาว แสดงว่าเมื่อกี้ก็คือฝาดดอกแดงใช่ไหม เพราะใบมันเหมือนกัน เส้นทางศึกษาธรรมชาติค่ะ เขาก็ทำเป็นสะพานเดิน เราก็เดินไป แล้วข้างๆ ข้างๆนี้ก็จะเป็น น้ำ เป็น เป็นชายทะเลอะเนาะ เวลาน้ำขึ้นน้ำก็จะเยอะ เวลาน้ำลงน้ำก็จะลดลงไป แล้วก็มีปลาตีนนะ ปลาตีนหรือปลากระจัง ที่มีให้เราเห็น เดี๋ยวถ้าเจอแล้วป้าส้มจะพา อุ้ย สวอยากถ่ายรูปค่ะ ไปค่ะ อันนี้เป็นใบอย่างนี้เหมือนมะค่าเลยนะ เหมือนมะค่าแต่ แต่ว่านี่มันชายเลนมันคงไม่ใช่อะค่ะ ลุงขวัญเดินไปถึงนู่นแล้ว เดินนำหน้าริ้วๆแล้วค่ะ เดี๋ยวเดินไปถ้าเจออะไรน่าสนใจเดี๋ยวป้าส้มจะเก็บมาฝากค่ะ ลุงขวัญพาเดิน ตาม ทางศึกษาธรรมชาติ ได้ยินเสียงเครื่องจักรทำงานค่ะ พวก รถ เครนอะไรพวกนั้นอะ เฮ้ยอันนี้เสียงนกเสียงนก เสียงนก
ตีก็กระลอกไป
เสียงกระรอกค่ะ กระรอกกระรอกไหนเนาะ อ๋อนั่นไง เดี๋ยวป้าส้มจะซูมให้ดู นั่นไงเห็นไหมคะ นั่นไงนั่นไงกระรอกตัวอ้วน ตัวอ้วนเลยตัวอ้วนเลย นี่แหละค่ะในเขต ในเขตป่าเราก็จะเจอสัตว์จัน ในธรรมชาติแบบนี้แหละ ไปกันต่อค่ะ ป้าแป๊ดเพลิดเพลินกับการเก็บภาพค่ะ
เคลียร์ก็ยังกว่า อันนี้อาจจะขึ้นได้นะเนี่ยไม่ได้กะ เนี่ยจะลุกไปนู่นให้ด้วย ไม่เอาเหรอ อุ้ยสะพานขึ้นได้นะเนี่ย ขึ้นหอคอยได้เนี่ย ขึ้นเลยดีกว่า
ลุงขวัญพาป้าแป๊ดขึ้นหอคอยค่ะ ขึ้นไปศึกษาธรรมชาติจากข้างบน ป่าชายเลนที่เนี่ยค่ะ น่าพาลูกพาหลานมาเที่ยวเนาะ เดี๋ยวนะคะป้าแป๊ดเดี๋ยวซูมนิดนึง ป้าแป๊ดอยากถ่ายรูป เดี๋ยวหาป้าแป๊ดไม่เจอค่ะ เดี๋ยวนะคะป้าแป๊ด โอเคค่ะ ลุงขวัญพาป้าขึ้นไปนู่นแล้วค่ะ ลุงขวัญบ๊ายบาย เดี๋ยวลุงขวัญรอถ่าย action กับป้าแป๊ดหน่อย นี่ค่ะ
เฮ้ย
อ่ะป้าแป๊ด โอเคค่ะ เชิญค่ะ ศูนย์ศึกษาป่าชายเลนที่เนี่ยนะคะ แหลมผักเบี้ยเนี่ย
แต่ที่เขาไม่ได้ห้ามแสดงว่าไปได้นี่ไง
เหมาะที่จะ
นู่น
พาเด็กๆ พาครอบครัวมาค่ะ ศึกษาธรรมชาติ
เดี๋ยวดูก่อน
เขาก็พาเดินแล้วก็มีป้ายต้นไม้
อ๋อมันจะกลับไปสะพานอันนู้น
มีแหล่งธรรมชาติ
นะ
มีเนี่ยค่ะ ได้ยินเสียงนกไหม
ไปนู่นแล้วก็ออกไม่ได้เพราะติดสะพาน
เดี๋ยวป้าส้มก็จะเดิน อ้าวป้าส้มยังไม่ได้ขึ้นเลย ขอป้าส้มขึ้นก่อน ป้าแป๊จะถอยหลังแล้วค่ะ แต่ป้าส้มจะขึ้น พื้นที่นี้รองรับได้สิบคน เราเพิ่งสามคนเองป้าแป๊ด นี่ค่ะ เด็กๆน่าจะสนุกนะคะ ตรงเนี้ย ป้าส้มเคยพาลูกมาตอนลูกยังเด็ก โอ้ยสนุกสนานชอบมาก เป็นที่สำหรับกิจกรรมครอบครัวพาลูกมาศึกษาธรรมชาติได้ ชอบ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 ป้าแป๊ะลุงขวัญถ่ายรูปหันหน้ามาแล้ว
เดี๋ยวลุงขวัญลดแสงแป๊บนึง
ลุงขวัญก็เป็นตากล้องประจำทริป ป้าส้มก็แคปเจอร์วิดีโอค่ะ
ป้าส้มจะเดินมาไหม
เดินค่ะเดิน
ถ่ายวิดีโออยู่จับพี่โอด้วยนะ
โอเค เนี่ยค่ะ มันก็จะ adventure นิดหน่อยค่ะ ถ้าสวใจไม่ถึงก็ยืนรอตรงนั้นนะคะ จับเชือกไว้ค่ะ เชือกเขาก็ทำแน่นหนามั่นคงแข็งแรงอยู่ โอเคอยู่ เนาะลุงขวัญใช้ได้อยู่ เดินต่อก็ได้นี่ลุงขวัญนู่นน่ะ
แล้วกำลังลุ้นพี่แป๊ด
อุ้ยพี่แป๊ดตามมาค่ะ โดนกล่าวหาว่าสวใจไม่ถึงยอมไม่ได้ <laughs> <laughs> สุดยอด
<laughs>
ไอ้นั่นไงคะ อะไรนะ ลำพู เนี่ยค่ะ ต้นลำพูลุงขวัญ เห็นไหมคะ
ครับ
นู่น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 ข้างล่างนู่น
นี่สองลูกสามลูกอยู่ตรงนี้
นู่นลุงขวัญเห็นไหม
เอาลูกใกล้ๆนี่
นี่ นี่ค่ะ ต้นลำพูค่ะ ลำพูลำแพนอะไรสักอย่างสองอย่างนี่แหละป้าส้มจำไม่แม่นว่าแยกกันยังไง
ครับ บางที่บางป่าชายเลนบางที่เขาจะปลูกต้นกาหยูควบคู่ไปด้วย
ลำ ลำพูลำแพน
พี่แป๊ะรู้จักใช่ไหมต้นกาหยู
รู้จัก เม็ดอบตูดเอ้ย
นี่ค่ะ
อืม
ลำพูลำแพนสวยเนาะ
อ่ะไป เอาละครับ สองสาวจะขึ้นสะพานต่อเพราะทางไปเมื่อกี้มันจะไปชนกับสะพานที่ชำรุดเมื่อกี้
พี่แฟนรอหนูก่อน ให้หนูไปก่อน
อืม ให้ ส้มไปคอยให้วันไปคอยรับข้างนู้น เดี๋ยวป้าส้มไปรอรับ ป้าแป๊ะข้างนู้น แหม มาทริปอันนี้ได้เที่ยวสนุกด้วยนะครับ มี adventure mini adventure สะพานดึงดังเลย ดีนะยังมีสะพานให้เดินเล่นข้ามหนึ่งอะ หนึ่งสะพาน
พาเด็กๆมันเดิน เล่นสะพาน ฮัลโหลได้แล้ว ไม่เหนื่อยดี
เจอแล้วค่ะ ปลาตีน ที่ป้าส้มบอกว่าปลาตีนตัวใหญ่ ใหญ่เหมือนปลาช่อนเลยนะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปลากระจังค่ะ เห็นไหมคะ เหมือนปลาช่อนเลย ตัวใหญ่เบ้ง มีเยอะมากค่ะ
มามุมนี้ต้นไม้ก็ น่าจะตายนะคะ ดูลักษณะแล้วแห้งมากเลย
ริมหาดต้นไม้โตหมดแล้วบังหมดแล้ว
ต้นเก่าตายก็จะมีต้นใหม่ขึ้นมาแซม ฝั่งนี้ยังเขียวดีอยู่ค่ะ แต่อีกฝั่งหนึ่งทำไมดู
บางกลิ้น
ตายหมดเลยดูสิ
มีรังนก
ตาย น่าจะตายนะ เปลือกแห้งขนาดนี้
ยังนะ
ปลา ก็มีต้นใหม่ขึ้นมาแทนค่ะ ต้นเก่าก็ตายไป ต้นเด็กๆขึ้นมาแทน
ซ้าย
เนี่ยเส้นทางกลับแล้วค่ะ ลุงขวัญพาป้าแป๊ดกลับแล้ว เดินกันต่อไป เดินมาถึงจุด ชมวิวค่ะ เป็นศาลาชมวิว เมื่อก่อนเมื่อสิบปีที่แล้ว เคยมาครั้งหนึ่ง ไม่ได้มีต้นไม้แบบนี้นะคะ คือจุดนี้คือปลายแล้วมองเห็นทะเลอ่ะ ตอนนี้คือทะเลไม่มีแล้วค่ะ มันเกิดจากธรรมชาตินะคะ ตอนนี้ก็คือมีโคลน มีต้นไม้ มองไม่เห็นทะเลแล้ว เมื่อสิบปีที่แล้ว ศาลานี้คือศาลาชมทะเลค่ะทุกคน โอ้โห พักเหนื่อยกันนะคะ มันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ สิบปีให้หลัง ประมาณ สิบสอง ปีเนาะ ป้าแป๊ดเนาะ
มากกว่า
ประมาณนั้น สิบสองถึงสิบห้า ปีค่ะ ที่เราเคยมาตรงนี้ ตรงนี้มันมองเห็นทะเลมองเห็นเรืออยู่เลย แต่วันนี้ไม่มีแล้ว มันกลายเป็นอย่างนี้แล้วค่ะ ป้าส้มก็เพิ่งรู้นี่แหละว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ แผ่นดินงอกค่ะทุกคน แผ่นดินงอก ต้นไม้ก็งอก มีการปลูกแซมขึ้นมาเพื่อ ป้องกันชายฝั่ง แผ่นดินงอกออกไปเยอะเลยนู่นน่ะ เป็นร้อยเมตรเลยค่ะ ซึ่งเมื่อสิบปีที่แล้วค่ะ เรามาเรายังแบบ นั่งเรือหางยาวเที่ยวกันอยู่เลย ว้า ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้เนาะ
ตอนนี้เขาปลูกเพื่อ ให้เกาะหน้าดินแล้ว ไม่ให้มัน
ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงเรือค่ะ
สไลด์ออกไป
เมื่อก่อนเราจะได้ยินเสียงเรือ แล้วก็เราเหมาเรือหางยาวออกไปเที่ยวกันอยู่เลย ออกไปดูนกชายเลน ออกไป ตอนนี้เปลี่ยนไปมากแล้ว แผ่นดินยื่นออกไปอีกประมาณร้อยเมตรนะคะ ฟ้าใสมากเลย นี่ปลาจุมพรวดค่ะ ปลาจุมพรวดคือตีปลาตีนตัวเล็ก เกล็ดสีฟ้า ปลาตีนสีฟ้าค่ะ นี่ ปลาจุมพรวด เห็นไหม ดูอาการมันไหม มันจุมพรวด จุมพรวดอยู่นะคะ มีสองตัวนะคะ เห็นไหม แล้วข้างบนอีกนู่นอีกหนึ่ง เป็นสาม บ่อเดียวนี่อยู่กันหลายตัวเลย แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่เขาก็จะอยู่บ่อละตัวค่ะ ทะเลาะกันอีก เด็กๆ ดูสิคะนั่นน่ะเขาทะเลาะกันแย่งที่กัน เดี๋ยวป้าส้มซูมให้ดู เห็นไหม เห็นไหม มันอยู่ในเงามืดเนาะ เด็กๆทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน อยู่ด้วยกันแบ่งกัน มันมีที่ตั้งเยอะตั้งแยะดูคนนี้สิ เนี่ยเขายังอยู่นิ่งๆเลยเขาไม่ทะเลาะกับใครเห็นไหม เนาะ เนี่ยเห็นเกล็ดไหมคะ สีฟ้าๆสวยเนาะ ปลาจุ่มพรวด